สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็พบกับช่อง
แจ็คสปายเดอร์ค่ะ
ครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมากินคอหมูหัน
เฮ้คอหมูย่าง
ครับผมสิพามากินคอหมูย่างครับผมผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวมากินนำกันนะครับผม เอ้า
มาค่ะมา
ลุยอืมอย่างอย่างเลี้ยงครับว่า
ก็ยันเรื่องกองหัวเลย
อืม
อ
อืมน้ำจิ้มืพี่น้องพุ่นนะ
ม อืม
โอ้ยอื มขออนุญาตนะครับ อืมผมทายมันมาเด้อ
เผ็ด เฮ้ย
อืมบ่เคยหรอก
อืม อืม พูดพูดประมวงบักแตง อืม หยาบแท้วะ กินมาก็หยาบแท้
อืมถึงตอนหยาบเนาะ
อืม
อืม
ค่ะพี่น้องพริกยั่วๆค่ะ จากคนที่บ่เคยกินเผ็ดอันนี้ อืม ขอ จะ อืม
สุดครับสุดๆ อืม
อ
อืมฟินืว่ะ
ม
มันดีขนาด อืม
เหมือนเป็นหิวเขาเลย
อืม มันอยากได้ผู้สาว แซ่บบ่บ่บอก
มันต้องใส่สมาธิกับการยำ
อืม
แซ่บ มันเผ็ดแท่งหัวเนาะ
อืม
อืม
มาเด้อพี่น้องมากินกันครับผม
อืมไปให้
จะไปยังไงก็ลุยมือ อืมอืม
แล้วมันก็ลุยมือเฮียนะ
อืม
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 อืม อยากให้อยากกินข้าวเธอ อืม พี่น้องนะคะดูเบิ่งเด้อโอ
อืม้
ย แบบยั่วๆค่ะพริก ยั่วๆค่ะ อ
อื
ื
มจังหยำอะฟินดีขนาดเนาะ
ม ใช่ค่ะ
มันดีอ่ะ
อืม อื
นี่ครับ
ม อืม
กล้วยเจียว อืม ตามด้วยผัก
จังอย่างเพื่อเสียแผล อืม เผ็ดทั้งหอนค่ะพี่น้องเลย แซ่บก็แซ่บ ทั้งเผ็ดก็พอง โอ้ยเบิ่งนะคะเบิ่งเบิ่งโอ้ย ยั่วๆค่ะยั่วๆอืมเห็นบ่ค่ะเห็นบ่ค่ะพี่น้องแซ่บแฮง อืม มันขาดข้าวเหนียวเนาะ
อืม
อย่างนั้นก็แซ่บ
อืม
อืม ข้าวเหนียวกรอบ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  อืม
อืม ตามยอดผัก
แซ่บแฮงเลย อืม แซ่บกระดอกกระเดีย สุดๆอย่าให้อ่ะ อืม ผักกรอบๆเขากันค่ะ เขากันปานปีปานคุย อืม
เอาท่ากันมาเลือก
หมุกอย่างนี้หาบาทสิบบาทก็ยังเหลือไรเถอะ
อืม
อืม นะคะพี่พี่น้องเอ้ย เห็นกล่องมาไหนคะอืม อืมค่ะคุณ อืม ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดทั้งสีไหน้ำโอ้ยเนาะ อืม อืม ขออยากกินน้ำด้วยค่ะ เป็นแห้งอีหลี สุดๆแสบสุดๆ พี่น้องพากันกินของไปเนาะทางนั้น มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเลย อืม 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 อืมหอมเพิ่งหาย เหงื่อไหลไข่ย้อย อืม อืม ขึ้นมาเบา
อืม
อืม อืม
แซ่บหลายปากบอก
สั่นแล้วค่ะพี่น้องอืมคนสายให้คนเบิ่ง นี่นะคะ ใส่เห็นบ่เนาะพี่น้องเลย อืมพี่ยั่วๆนะคะพี่ยั่วๆ อืม ขายจะผักค่ะขายจะผัก อืม อืม อืม
อืม
อืม
โอ้ไปไหนพี่น้อง
อืมครับ แซ่บสุดๆค่ะสุดๆสนิทไผ่อ่ะเพิ่มเพชร
เผ็ด
เธออยากกินต่อเอาให้เอาให้มันเบิด
เอา คลิปนี้ขออนุญาตเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวขออนุญาตใส่ต่อก่อน ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยพี่น้องหลายๆด้วยครับเด้อ
ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้องเอ้ย
ครับ คลิปนี้พอส่ำนี้นะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ